รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันในวันและเวลาดีๆกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้นะคะเรามีกิจกรรมข่าวสารดีๆของหน่วยงานทหารมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะเมื่อเร็วๆนี้นะคะทางทีมข่าวได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมของกองประชาสัมพันธ์สำนักประชาสัมพันธ์กรมกิจการพลเรือนทหารกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะที่ได้นำสื่อมวลชนหลายแขนงลงพื้นที่จังหวัดตราดไปในโครงการเสริมสร้างพัฒนาความสัมพันธ์กับสื่อมวลชนโดยได้พาสื่อมวลชนนะคะไปเยี่ยมชมการปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศตามแนวชายแดนและการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในพื้นที่ภาคตะวันออกซึ่งเป็นภารกิจหลักของกองทัพไทยในการรักษาความมั่นคงของชาติค่ะในการเดินทางครั้งนี้นะคะสื่อมวลชนได้ไปเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของหน่วยทหารในจุดแรกนะคะซึ่งได้ชมภารกิจของศูนย์ทุ่นระเบิดแห่งชาติศูนย์บัญชาการทางทหารที่ชุดควบคุมฐานพรานนาวิกโยธินที่ 3 ตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะเริ่มด้วยเราได้ไปรับฟังการบรรยายสรุปนะคะภารกิจของหน่วยพร้อมทั้งได้ลงพื้นที่ชมการสาธิตการปฏิบัติของหน่วยซึ่งประกอบไปด้วยการตรวจค้นเก็บกู้และใช้เครื่องมือในการเก็บกู้วัตถุระเบิด การสาธิตการใช้ชุดสุนัขทหารในการตรวจหาวัตถุระเบิดและการจัดแสดงยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้องค่ะบรรยากาศของการลงพื้นที่จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เราได้ชมการสาธิตจากเจ้าหน้าที่ในการตรวจค้นเก็บกู้และใช้เครื่องมือในการเก็บกู้วัตถุระเบิด ตลอดจนการสาธิตการใช้ชุดสุนัขทหารในการตรวจหาวัตถุระเบิดไปแล้วนะคะ ครั้งนี้ค่ะเรายังได้ร่วมพิธีวันทุ่นระเบิดสากล ประจำปี 2565 โดยมีท่านผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ศูนย์บัญชาการทางทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย ท่านเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งมอบถุงยังชีพ มอบขาเทียม และมอบรถวีลแชร์ ตลอดจนมอบรางวัลการประกวดการวาดภาพ และเยี่ยมชมนิทรรศการภายในงานด้วยค่ะ
ขอบคุณหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิด ด้านมนุษยธรรมกองทัพเรือ
ครับ วันนี้ได้อะไรบ้าง
ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องระเบิด
อ๋อแล้วเราได้รางวัลอะไรอ่ะ
ได้รางวัลชนะเลิศและการระบายสีค่ะ ที่ 3
จัดงานวันนี้ดีครับ
ครับ
แล้วก็ห่วงประชาชนครับ ขอให้ทำงานปฏิบัติที่ดีเรื่อยๆครับ
ขอขอบคุณครับ ขอได้เข็นดีใจมากครับ
ครับ เราโดนอะไรมาขาหัก
โดนระเบิดครับ
วันนี้ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ที่เราได้รถเข็น
ครับ
ก็ขอขอบคุณที่ช่วยทำขาเทียมให้คนพิการครับผม ดีใจมากครับผม
จุดระเบิดเข้าที่กำบัง
เริ่มนับ 9 8 7
6 5 4 3 2 1
ทุ่นระเบิดถูกทำลายเรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ
ครับโดยปกติในวันที่ 4 เมษายนของทุกปีนะครับก็ ทางคณะกรรมการอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ผลิตและสะสม ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะครับได้กำหนดให้เป็นวันรณรงค์ เพื่อจะให้ประชาชนได้ตระหนักรู้ว่าภัยจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ยังมีอยู่ทั่วประเทศนะครับสำหรับประเทศไทยนะได้ เข้าร่วมเป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2542 เป็นต้นมา จาก ปี 2542 เราก็ได้ดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ตลอดแนวชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านตั้งแต่ทางด้าน จังหวัดตากนะครับอุตรดิตถ์ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านนะครับรวมทั้งภาคอีสานก็คือทางด้านจังหวัดอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ รวมทั้งด้าน ภาคตะวันออกก็คือจังหวัดสระแก้วจันทบุรีและตราดนะครับซึ่ง เราได้ดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิด มา เป็นลำดับนะครับซึ่งมี ผลการดำเนินงานเป็นที่น่าพอใจนะครับจากตั้งต้นเรามีพื้นที่ปนเปื้อนทุ่นระเบิดอยู่รวมทั้งสิ้นประมาณ 2,500 ตารางกิโลเมตร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 จนถึงบัดนี้นะครับปี 2565 เราเหลือพื้นที่ปนเปื้อนทุ่นระเบิดเพียงแค่ 40 ตารางกิโลเมตร ซึ่งเราจะต้อง เก็บกู้ให้แล้วเสร็จภายในปี 2566 นะครับซึ่งศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติก็จะได้ดำรงความมุ่งหมายที่จะเก็บกู้ให้แล้วเสร็จนะครับก็เหลือพื้นที่อีกไม่มากนะครับพันธกรณีที่เรามีกับ อนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ผลิตและสะสมทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะครับเรามีเริ่มต้นตั้งแต่ การทำลายทุ่นระเบิด คงคลังที่มีอยู่ ในคลังของทหารนะครับเราได้ทำลายไปจนหมดสิ้นแล้วนะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 นะครับ พันธกรณีที่ 2 คือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทยซึ่ง จะ ดำเนินการให้แล้วเสร็จตามพันธกรณีคือภายในปี 2566 นะครับ พันธกรณีที่ 3 คือการแจ้งเตือนและให้ความรู้กับประชาชน เพื่อที่ให้ตระหนักรู้ว่ายังมีทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหลงเหลืออยู่นะครับอีกพันธกรณีหนึ่งก็คือ การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยนะครับจาก ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะครับก็จะเห็นว่าเราได้มีการช่วยเหลือมาตลอดโดยการประสานงานกับ กระทรวงพัฒนาความ
มั่นคงมนุษย์
มั่นคงของมนุษย์นะครับในการที่จะมาแจกจ่ายวีลแชร์ให้ ขาเทียมอย่างนี้เป็นต้นพันธกรณีสุดท้ายคือในทุกปีเราจะต้องรายงานให้กับ คณะกรรมการเรียกว่าคณะกรรมการมาตรา 7 นะครับเราต้องรายงานว่า เราเหลือพื้นที่ปนเปื้อนอยู่อีกเท่าไหร่แล้วไปปีที่ผ่านมานี่เราสามารถที่จะ ยกเลิกพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยได้กี่ตารางกิโลเมตรนะครับเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้กี่ทุ่นมีการช่วยเหลือประชาชนไม่ได้กี่คนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นนี่คือกรณีสุดท้ายซึ่งเราก็จะทำเป็นรายงานส่งให้กับทางอนุสัญญานะครับที่เจนีวามาทุกปีนะครับก็ ผมในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติก็จะให้คำมั่นว่าเราจะ เก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่อันตรายให้หมดไปภายในปี 2566 นะฮะ
ท่านครับจังหวัดไหนที่มีปัญหาแล้วก็ยังมีทุ่นระเบิดอยู่
ยังครับ ตอนนี้คือ ที่เรายังไม่สามารถเก็บกู้ได้นี้ไม่แน่ใจว่าจะพูดได้ไหมนะครับก็ จังหวัดสระแก้วตอนนี้ทั้งจังหวัดเราไม่สามารถเข้าไปเก็บกู้ได้เนื่องจากว่า พื้นที่ที่เราจะต้องเข้าไปเก็บกู้นั้นนะเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการปักปันเขตแดนยังรอการปักปันเขตแดนอยู่ซึ่งในพันธกรณีคือเราไม่สามารถที่จะไปดัดแปลงภูมิประเทศหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ในพื้นที่นั้นก็
เขตแดนไม่แน่ชัด
พื้นที่นี้ก็จะเรียกว่าพื้นที่รอการปักปันเขตแดนซึ่งเรา ก็อาจจะต้องคอยไปก่อนจนกว่าจะประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านได้ว่าเราสามารถเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้ครับ
อย่างจันทบุรีตราดเนี่ยฮะที่ท่านบอกว่ามันก็ยังเหลืออยู่ไม่มากในขณะนี้เราได้ดำเนินการที่ต่อสัญญาเหมือนกับว่าขอทางครม.ขยายเวลาไปอีก3
ครับยังไม่มาก
ปีอะไรพวกนี้ฮะ
ไอ้การขอขยายเวลาเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่หลงเหลืออยู่ เรามุ่งเน้นที่ขอขยายเวลาเนื่องจาก การประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านในการ
เพื่อนบ้านอ๋อ
เข้าไปเก็บกู้ในพื้นที่รอการปักปัน ถ้าสมมติว่าไอ้พื้นที่รอการปักปันเนี่ยมัน คุยกันได้ ปี 66 เนี่ยมันก็จะเก็บกู้เสร็จแต่ถ้าสมมติว่าภายในปี 66 เรายังไม่สามารถพูดคุยกับประเทศเพื่อนบ้านที่จะขอเข้าไปเก็บกู้ได้มันก็จะยังต้องแขวนไว้อยู่ซึ่งพื้นที่รอการปักปันเนี่ย แล้วมีพื้นที่ปนเปื้อนทุ่นระเบิดเนี่ยจะอยู่เหลืออีกประมาณ 14.3 ตารางกิโลเมตรในจังหวัดตราดนี่ก็ยังมีนะครับสระแก้วทั้งจังหวัด บุรีรัมย์ สุรินทร์
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษอุบลพวกนี้ จะ ยังเข้าไปตามแนวชายแดนของประเทศกัมพูชานี้ยังเข้าไปไม่ได้ เยอะ 14.3 ตารางกิโลเมตรจากทั้งหมดที่เราเหลืออยู่ประมาณ 40 ทีนี้อีกพื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่บ้านร่มเกล้า ซึ่ง เหลืออยู่ไม่มากละที่ติดกับประเทศลาวก็เหลืออีกประมาณสักล้านกว่า ตารางเมตรก็ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีนี้ นะครับก็จะสามารถปลด ยกเลิกจังหวัด พิษณุโลกให้เป็น
พื้นที่ปลอด
จังหวัดที่ปลอดภัยจากทุ่นระเบิดได้อีกหนึ่งจังหวัด
จากนั้นเราได้ไปชมภารกิจการปกป้องอธิปไตยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะโดยได้รับฟังการบรรยายสรุปภารกิจหน่วยของฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราด และหมู่เรือลาดตระเวนชายแดนส่วนที่ 1 ที่ห้องประชุมฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดทัพเรือภาคที่ 1 ค่ะ พร้อมทั้งสื่อมวลชนนะคะยังได้ลงเรือต่อ112เยี่ยมชมการลาดตระเวนทางทะเลชมการสาธิตตรวจค้นการตรวจเยี่ยมเรือในทะเลพร้อมทั้งสำรวจภูมิประเทศบริเวณโดยรอบพื้นที่เกาะช้างอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการลงเรือกันค่ะ
ครับก็การสาธิตในวันนี้นะครับเป็นการสาธิตการตรวจค้นตรวจเยี่ยมเรือประมงนะครับของทหารเรือนะครับโดยสมมุติสถานการณ์นะครับว่าได้รับแจ้งจากการข่าวมาครับว่าจะมีเรือประมงนะครับลักลอบขนสิ่งผิดกฎหมายเข้ามานะครับเข้ามาที่ท่าเรือแหลมงอบครับ ผู้บังคับหมู่เรือลาดตระเวนชายแดนส่วนที่1นะครับจึงสั่งการให้เรือตอน112ครับออกทำการค้นหาแล้วก็ตรวจสอบเรือลำดังกล่าวครับโดยได้เช็คข้อมูลกับศูนย์การแจ้งเข้าออกเรือประมงครับจังหวัดตราดครับก็แจ้งว่าในช่วงบ่ายนะครับน่าจะมีเรือประมงเข้ามาจำนวน3ลำครับเรือตอน12จึงได้ทำการออกเรือครับไปทางทิศทางทางตะวันออกเฉียงใต้ครับไปผ่านทางแหลมงอบครับเมื่อออกเรือไป ประมาณ3ไมล์ครับก็เรดาร์ครับตรวจพบเป้าเรือผิวน้ำ1ลำครับมีทิศทางเข้ามาทางแหลมงอบครับก็เลยทำการติดต่อสื่อสารครับด้วย ช่องวิทยุทางวิทยุมดดำครับกับเรือประมงลำดังกล่าวครับก็สามารถติดต่อได้ครับแล้วก็แจ้งเข้าขอตรวจเรือครับในเบื้องต้นครับเรือจะไม่ยอมทำการให้ตรวจครับโดยอ้างเหตุผลลูกเรือมีอาการไม่สบายครับอาการปวดท้องจะรีบนำเรือเข้าครับ แต่ก็เรือตอน112ครับก็สามารถหยุดเรือลำดังกล่าวได้ครับเป็นเรือต้องสงสัยก็ได้นำชุดตรวจค้นลงไปครับโดยใช้ชุดตรวจค้นลงไปกับเรือยางจำนวน6นายนะครับในการสวมชุด PPE นะครับในการป้องกันเรื่องของโควิด -19 ครับ จากการผลการเข้าตรวจสอบครับก็พบว่า มีการลักลอบครับนำบุหรี่ครับเข้ามาครับโดยซุกซ่อนในระวางครับเป็นกล่องกระดาษในระวางครับต่างจากที่แจ้งว่าในระวางจะมีปลากระตักครับ ก็พบบุหรี่ก็เลยดำเนินการควบคุมลูกเรือครับควบคุมลูกเรือแล้วก็ควบคุมเรือครับกลับมาดำเนินการต่อครับที่ฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดครับ หลังจากนั้นครับก็ได้สาธิตการตรวจเยี่ยมเรือประมงครับ โดยการตรวจเยี่ยมเรือประมงตรวจเอกสารครับตรวจบัตรลูกเรือครับแล้วก็ได้มอบยา ได้มอบกล่องยาครับแล้วก็หน้ากากอนามัยครับแล้วก็เจล แอลกอฮอล์ครับเพื่อใช้ล้างมือครับแล้วก็ได้มอบนกหวีดโดยประชาสัมพันธ์ให้ลูกเรือครับเวลาทำงานบนเรือครับให้สวมชูชีพอยู่ตลอดเวลาครับแล้วก็คล้องนกหวีดครับหากตกน้ำก็เขาจะสามารถลอยตัวได้ด้วยชูชีพครับแล้วก็ให้เป่านกหวีดเพื่อแจ้งเพื่อเรียกให้เรือใหญ่วนกลับมารับครับก็จะได้ช่วยลดอุบัติเหตุในทะเลครับในการที่ลูกเรือตกน้ำแล้วก็สูญหายครับ
และในการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะ เราก็ได้เห็นถึงภารกิจหน้าที่อันมากมายหลายด้านของทหาร ที่ปฏิบัติงานด้านการรักษาความมั่นคงของชาติ รวมทั้งภารกิจของหน่วยต่างๆ โดยมีสื่อมวลชนเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ข้อเท็จจริงไปยังประชาชน เพื่อให้ได้รับทราบและเข้าใจบทบาทภารกิจของเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่ต่างๆ อันจะนำมาซึ่งความร่วมมือ และสนับสนุนการดำเนินงานของกองทัพไทย และความมั่นคงของชาติค่ะ ทีมข่าวของเราต้องขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทหารทั่วประเทศด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวสารดีๆจากกองทัพไทยที่เรานำมาเสนอให้ได้ชมกันค่ะ ต่อไปนะคะเราไปชมข่าวในช่วง Voice News กันค่ะ และในช่วง Voice News นะคะ เรามีข่าวดีๆมาฝากกันค่ะ ตามที่มูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ ได้ร่วมกับแพทยสภา และนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูง ปทพ.รุ่นที่ 9 ได้มีมติให้จัดโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทาง ร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสปีที่ 4 แห่งพระราชพิธีบรมราชาภิเษกโดยสมาคมศิษย์เซนต์ฟรังซิสซาเวียร์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ โดยดร.ศศมน สงวนศิลป์ท่านนายกสมาคม ได้ตอบรับเข้าร่วมโครงการเฉลิมพระเกียรตินี้ และได้ร่วมกับโชว์รูมและศูนย์บริการรถยนต์ฮอนด้าพระราม 9 และโชว์รูมและศูนย์บริการรถยนต์ฮอนด้าปิ่นเกล้า จัดกิจกรรมออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ โดยศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย โดยได้ตระหนักถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่อยู่ในช่วงวิกฤตโลหิตขาดแคลน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้จะช่วยเพิ่มโลหิตได้เป็นจำนวนมาก และในวันนี้นะคะ เราก็จะได้เห็นบรรยากาศของผู้มีจิตศรัทธา รวมถึงศิษย์เซนต์ฟรังซิสซาเวียร์ คณะผู้บริหาร พนักงาน รวมถึงผู้มีอุปการะคุณเข้าร่วมบริจาคโลหิตกันเป็นจำนวนมาก
สวัสดีค่ะ ชื่อพิพัฒน์พรนาควิโรจน์นะคะ ค่ะ วันนี้ที่ได้มาบริจาคเลือดกับสภากาชาดไทย แล้วก็ทางศูนย์ฮอนด้านะคะ มีความรู้สึกว่าใจเป็นสุขมาก เพราะว่าเราเข้าใจว่าเลือดเนี่ยมีความสำคัญกับ ผู้ที่ต้องการเลือดมาก อย่างน้อยเนี่ยเราให้ไปหนึ่งเราจะช่วยได้อีก3คนนะคะ ในขณะที่ ช่วงจังหวะที่ให้เลือดนะคะ บริจาคเลือดเนี่ยเราใจเป็นสุขมาก นะคะ เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วก็วันนี้เนี่ย ได้ชวนลูกสาวมาด้วย ซึ่งเป็นครั้งแรกของพระพาย แต่ของคุณแม่เนี่ยบริจาคหลายครั้งแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นบริจาคต่างจังหวัดไป แล้วก็บริจาคตามเคสที่เขาขอมา อย่างของโรงพยาบาลขอเลือด ซึ่งเราเป็นกรุ๊ป A เราก็ได้ไปให้เลือดที่เขาต้องการ หรืออาจจะเป็นกลุ่มอื่น แต่เราก็บริจาคเลือดกรุ๊ป A แล้วก็ไปทดแทนในกลุ่มอื่นที่เขาต้องการค่ะ
ส่วนหนูนะคะก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เข้าร่วมกันบริจาคเลือดครั้งนี้ค่ะรู้สึกมีความสุขมากๆค่ะในช่วงที่เราบริจาคเลือดด้วยความที่หนูมาบริจาคครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะมันเลยทำให้หนูรู้สึกว่าอย่างน้อยเราแบบเลือดเราหนึ่งคนเนี่ยค่ะมันได้ถึง3คนต่อไปเลยค่ะเรารู้สึกมีความสุขมากๆแล้วก็ขอบคุณโอกาสดีๆแบบนี้ค่ะที่ทำให้ได้บริจาคเลือดค่ะก็ขอเชิญชวนเด็กๆรุ่นใหม่นะคะหรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจอยากจะบริจาคเลือดอยากจะช่วยเหลือคนอื่นๆที่เขาต้องการเลือดค่ะมาบริจาคกันเยอะๆนะคะ
รู้สึกมีความสุขมากนะครับ เพราะว่าเป็นการทำบุญ อันสูงสุดนะครับ ก็คือการนำเลือดของตัวเองบริจาคให้กับท่านอื่น ซึ่งในขณะนี้เราก็จะเป็นที่รู้กันว่า เลือดของสภากาชาดไทยขาดแคลนมาก เพราะว่าอยู่ในช่วงโรคระบาด ของโควิด ซึ่งจะไม่ค่อยมีใครมาบริจาค ฉะนั้นถือว่าเป็นบุญอันสูงสุด เหนือสิ่งใด ๆนะครับ ฉะนั้นกิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่บริจาคให้กับสภากาชาดไทยที่มีความสุข นะครับ ในนามของพระรามเก้าฮอนด้าคาร์และปิ่นเกล้าฮอนด้าคาร์ก็ขอเชิญชวน พี่น้องคนไทยทุกคน มาร่วมในทานมาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ตลอดไปครับ
สัสมนสงวนศิลป์ค่ะ นายกสมาคมศิษย์เซนต์ฟรังซิสซาเวีย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ วันนี้นะคะทางสมาคมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมในโครงการออกหน่วยแพทย์อาสาเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสแห่งปีที่ 4 ครบรอบพิธีพระบรมราชาภิเษกค่ะ วันนี้วัตถุประสงค์ของการจัดงานของเรานะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ก็คือเราออกมาร่วมกันทำความดี ยิ่งให้ยิ่งได้ 1 ชีวิตสามารถต่อได้อีก 3 ชีวิตนะคะ แค่หยดเลือดเล็ก ๆนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บเลยค่ะ คืออย่างทุกวันนี้นะคะจะเห็นว่า งานที่รับบริจาคเลือดเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างจะยากในสภาวะขาดแคลนกับสถานการณ์ของโควิด ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าเรามีโรคระบาดอยู่ คนก็ไม่ค่อยจะออกมาบริจาคเลือดกันถูกไหมคะ ดังนั้นสมาคมศิษย์เซนต์ฟรังซิสซาเวีย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ก็เลยต้อง ก้าวออกมาค่ะ เพื่อที่จะขอเชิญชวนนะคะ เป็นตัวแทนให้ทุกๆท่านนะคะ พวกเราเนี่ยสามารถ empowering together กันได้ แล้วก็ออกมาเพื่อที่จะสร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขทำประโยชน์ เพื่อแผ่นดินไทยของเราค่ะ
คุณผู้ชมคะเราได้ชมบรรยากาศรวมถึงได้ฟังเสียงจากหลาย ๆ ท่านแล้ว นับว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้รายการของเราก็นำเสนอแต่เรื่องราวดี ๆ ที่เป็นประโยชน์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ แต่วันนี้น่าเสียดายนะคะ เวลาของรายการเราหมดลงแล้วค่ะ เราต้องลาคุณผู้ชมกันไว้ก่อน กลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ